สวัสดีผมชื่อนายกระปี้กระเป๋าดึงแล้วดังปิ้วปิ้วปิ้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมเป็นลูกครึ่งใต้กับอีสานนะฮะเป็นลูกครึ่งใต้กับอีสานรวมกันก็เป็นใต้ซ่านนะครับบ้านผมนี่อยู่นอกโลกนะฮะผมเป็นคนต่างดาวนะฮะต่างดาวเลยแหละนะครับผมนะอย่าไปสนใจกับมันครับวันนี้ฮะผมมีกีตาร์มาแนะนำครับผมกีตาร์ของผมตั้งชื่อว่ากีตาร์กระถินสลาตันนะฮะอยากรู้ว่าทำไมมันตั้งชื่ออย่างนี้นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะเดี๋ยวผมขอแนะนำเจ้าส่วนประกอบของลูกบิดกันก่อนลูกบิดนะครับผมใช้ฝาหอยครับผมไปเดินหาตามคลองนี่แหละนะฮะคลองไหนก็ได้นะครับหาหอยที่มันแบบว่า ทรงพอดีพอดีแล้วเสียบใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะฮะเสร็จแค่นั้นแหละง่ายๆนะฮะแล้วก็มาถึงจนส่วนคอกันบ้างคอนี่เรียบคอนี่แบบว่าเรียบร้อยง่ายง่ายได้ฮะผมเอามาจากต้นกันชู่เอ้ยกัญชานะครับก่อนเอามาใช้นี่ดูสักทีสองทีนี่ กระปี้กระเป๋านะก่อนขึ้นเวทีสักทีสองทีนี่คึกคักยิ่งกว่าควายตกมันมันรู้สึกจังซี่นี่รู้สึกดีส่วนตัวกีตาร์นี่ผมใช้ต้นกระถินนะนี่แหละต้นที่มาต้นกระถินนี่ไปดึงมาจากวัดดึงเสร็จปุ๊บวิ่งเข้าบ้านเลยได้เงินด้วยนะเรื่องจริงอย่าไปทำนะครับบาปนะเรื่องจริงอย่าไปทำหาวัดแถวๆนั่นแหละนะดึงมาก่อนหน้านี้เกือบโดนชาวบ้านเขาไล่กระทืบมาที่ส่วนสายกันบ้างอะสายนี่ผมใช้นี่เลยเส้นก๋วยเตี๋ยวร้านปลาเชงสาขา2นะไปขอยืมเขามาเส้นเขาดีจริงเหนียวเหนียวเหนียวแน่นหนึบนะเอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วมาใส่สายนะแล้วก็ดีดติ๊งตั้งสายให้เรียบร้อยแค่นั้นแหละเสร็จนะง่ายๆเลยผมบอกเลยกีตาร์เนี่ยผมเสียงดีที่สุดในโลกแล้วบอกให้ไม่เชื่อเดี๋ยวฟังเสียงมัน คนที่ดูอยู่ก็อย่ามัวแต่คำนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะกูจะได้มีคนดูคนติดตามเยอะๆนะไม่ใช่ดูแล้วก็คำอย่างเดียวไม่กดอะไรเลยนะฮะสงสารกูบ้างนะกว่าจะได้คลิปหนึ่งนี่มันลำบากนะโอเคแค่นี้แหละ